มันจริงไหมที่เขาบอกว่าที่จีนเดี๋ยวนี้มันหาแฟนได้ง่ายขึ้นมาก
จริงพี่เพชรเพราะว่าเราสามารถหาแฟนได้จากเฉียวหงชู
ยังไง เสี่ยวหงชูเสี่ยวหงชูมันคือเหมือนคล้ายๆอินสตาแกรมของคนจีนอะไรอย่างนี้แล้วมาหาแฟนยังไง
ลองเข้าไปในเสี่ยวหงชูนะ แล้วพิมพ์ชื่อมหาลัยตัวเองตามด้วยคำว่า找对象
ได้เลยเหรอ
เหมือนแบบหาคู่ของมหาลัยนี้ได้เลย พอเรากดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนมาโพสต์เต็มเลยว่า มีใครอยากมีแฟนที่แบบวิ่งด้วยกันไหมหรือแบบตอนนี้ฉันอยู่ปอโทนะฉันอยากหาแฟนแบบนี้แบบนี้แบบสั้นยาวแล้วแต่คนเลยอะไรเงี้ย
แกเดี๋ยวพี่ขอลอง search ดูเลยตอนนี้ได้ปะเดี๋ยวพี่จะลองพิมพ์มหาลัยที่จีนพี่แล้วก็ตามด้วยคำว่า找对象เฮ้ยมีจริงๆด้วย <gasps> แกมันมีจริงๆเฮ้ยมันเขียนเลย
แม้ใครจะไปคิดว่ามันจะมีวิธีการหาคู่แบบนี้
ใช่ มันเขียนเลยว่าตัวเองอะสูง 158 หนัก 49 หาคน 175 บวก
และที่สำคัญคือไม่มีรูปตัวเองด้วยอ่ะ
ใช่อ่ะทุกคนชี้ทางสว่างให้แล้วนะ ใครที่อยากได้แฟนเป็นคนจีน เสี่ยวหงชูด่วน